เราต้องขอบคุณผู้ที่ส่งลิงก์นี้มาให้เรานะครับก็คือท่านดรทรงพลนะครับ
นี่เหรอ
ตอนแรกอย่างที่บอกท่านส่งมา ทนายโอก็งงๆและก็ไม่เข้าใจเท่าไหร่แต่ต้องดูเพราะว่าพี่ชายนะขอให้ดูนะและเขาก็ใช้เทคนิคด้วยนะว่าขอให้ดูให้หน่อยว่ามันถูกต้องไหมมันดีไหมนะครับในฐานะที่เราเป็นทนายความเพราะฉะนั้นในในคำว่าที่เราเป็นนักกฎหมายเนี่ยนะเป็นคนที่ก็เลยจะคิดมากหน่อยเป็นคนที่หวาดระแวงไว้ก่อนนะเพราะว่ามัน
กินได้แล้วต้องกินร้อน
มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะของนักกฎหมายเนาะการจะสู้คดีแต่ก็ต้องดูสภาพ ข้อเท็จจริงพยานหลักฐานต่างๆเป็นองค์ประกอบเพราะฉะนั้นมาเรื่อง fingo ไม่ต่างกันเลยครับก็ขอดูนิดนึงว่าเรื่อง fingo นี่มันคืออะไรนะครับมันทำอะไรนะหลอกลวงไหมนะถ้าหลายๆท่านที่เข้ามานี่กังวลใจเรื่องนี้นะครับเดี๋ยววันนี้ทนายโอก็จะเล่าให้ฟังไปเรื่อยๆนะท่านจะเห็นว่าโอเคแหละสบายใจได้นะครับไม่ใช่แชร์ลูกโซ่แน่ๆไม่ใช่ เอ็ม แอล เอ็ม แน่นอนนะครับไม่ใช่ระบบระบบเงินระดมทุนเนาะระดมไประดมมาหายทนายโอเข้าไปทำคดีพวกนี้เยอะฮะโดยเฉพาะเรื่องของแชร์ลูกโซ่เรื่องอะไรต่างๆนะฮะในหน้าจอก็ไม่รู้ว่าบังท่านหรือเปล่านะครับ fingo ก็ปิ้งขึ้นมาปิ้งขึ้นมาอย่างนี้เกือบๆทุกเวลาเลยครับทุกๆครึ่งชั่วโมงของทนายโอนะครับ fingo ดีดขึ้นมานี่แปลว่าอะไรครับถ้าไม่โฆษณาก็คือเงินเข้านะท่านอาจจะได้ยินเสียงนะ fingo เข้ามาเนี่ยมามาเมื่อกี้ก็ก็จะมีเงินเข้ามาแล้วแหละนะครับเนี่ยเห็นไหมมันเหมือนกับเม็ดฝนบนฟ้าหยดหยดลงมาให้เราได้ตังค์นะเป็นตังค์นะเป็นเงินนะรู้สึกสบายใจมากๆเลยครับ ครับก็มาถึงตรงที่ว่าพอท่านดรทรงพลพี่ชายนะชวน เราก็ปฏิเสธไม่ได้ก็เลยต้องดูว่ามันคืออะไรนะครับสิ่งที่ทนายโอดูนะครับแน่นอนหลักๆเลยอันดับแรกเลยนะครับดูว่าผิดกฎหมายไหม ถ้าผิดกฎหมายแล้วจบไม่ต้องดูอย่างอื่นครับไม่ว่าจะทำแล้วมันรวยแค่ไหนก็ช่างนะทนายโอก็จะบอกพี่ชายเลยว่าท่านดรอย่าทำเลยนะมันจะเสื่อมเสียต่อเกียรติยศศักดิ์ศรีที่เราสร้างกันมาเป็นยี่สิบสามสิบปีกว่าจะท่านจะขึ้นเป็นด็อกเตอร์ได้กว่าจะขึ้นเป็นผู้บริหารมือหนึ่งของประเทศของหน่วยงานที่ท่านทำคือท่านด็อกเตอร์ถูกซื้อตัวไปบริหารในหลายที่นะครับแล้วท่านก็มาทำอยู่ในบริษัทสุดท้ายเนี่ยที่ทำอยู่ณตอนนี้เนี่ยนะครับ เราก็เห็นว่าถ้าท่านไปโดนหลอกมาแล้วมันผิดกฎหมาย แล้วท่านเอามาบอกครอบครัวในครอบครัวด้วยความบริสุทธิ์ใจนะโดยโดยสุจริตนี่นะครับโดยสุจริตนี่นะไม่ได้ทุจริต เราก็ต้องมาบอกกันต่อๆไปแล้วกลายเป็นว่าเรื่องที่ท่านเล่าให้ฟังเนี่ยมันมันไม่ถูกต้องนะมันไม่ชอบมันไม่ชอบธรรมนะฮะมันเป็นการโกงกันหรือการเอารัดเอาเปรียบกันเนี่ยเราในฐานะของนักกฎหมายเนี่ยนักกฎหมายไทยเนี่ยก็ต้องหยุดยั้งเป็นหน้าที่นะต้องหยุดยั้งเพราะหนึ่งก็คือดูว่าเป็นแชร์ลูกโซ่หรือเปล่า นี้เรามาดูนิดนึงก่อนนะฮะคำว่าแชร์ลูกโซ่เนี่ยนะครับเอ่อมันคือการที่เอา เงินของคนที่มาที่หลังเนี่ยนะฮะระดมเงินของคนที่มาทีหลังเนี่ยเอามาให้คนที่มาก่อนนะครับและคนที่มาแล้วก็พอเอามาให้เขาแล้วตัวเองก็ต้องไปหาคนใหม่ไปคล้องเอาโซ่ใหม่ลูกใหม่เข้ามาอีกก็คล้องไปเรื่อยคนใหม่ก็เอาเงินให้คนเก่าคนเก่าก็มาจัดสรรแบ่งกันบริษัทเองได้กำไรมาพอได้เยอะๆเข้านะครับพอข้างล่างหาคนเริ่มไม่ได้นะครับก็ปิดตัวหายไปนี่เขาเรียกแชร์ลูกโซ่ คำว่าแชร์ลูกโซ่มันต่างกันตรงไหนฮะต่างตรงที่ว่า บริษัทไม่ได้มีเจตนาในการที่จะค้าขายอะไรไม่ได้มีเจตนาในการค้าขายหรือทำมาหากินมีสินค้าจริงๆเอาเพื่อคือไม่มีสินค้าอะไรจริงๆนั่นแหละนะครับที่เขาเรียกว่าแชร์ลูกโซ่อาจจะอุปมาขึ้นมาอาจจะจินตนาการขึ้นมาพาไปเที่ยวมั่งเหมือนกับที่ท่านเคยนะ ซื้อเงินตราต่างประเทศมั่งอะไรอย่างนี้มั่งนะครับแต่จริงๆเราไม่เคยรู้มันจริงหรือเปล่ามีจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้สมัยก่อนทนายโอมีลูกความอยู่คนหนึ่งนะอยู่ประเทศไทย ออกจาก ออกจากเรือนจำมาไม่เอ่ยชื่อท่านแล้วกันนะครับแต่เอามาเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับแล้วก็เอามาเปิดบริษัท เทรดหุ้น เหตุหุ้นหลายท่านอาจจะเคยเทรดเนาะที่เข้าไปเทรดขึ้นขึ้นลงลงในไทยโอเคยทำเหมือนกันนะ ไปเทรดหุ้นแล้วก็จ้างพนักงานนะครับออกไปหาสมาชิกนะครับตอนนั้นอยู่ที่สีลมนะไทยโอก็เคยไปดูเหมือนกัน ก็ก็เป็นลูกความนะก็เคยรู้จักกันพอไปดูนะเขาเป็นเจ้าของบริษัทเลยนะครับ จ้างพนักงานไปหาลูกค้ามาเทรดเทรดแรกๆก็จ่ายเงินเข้าไปจ่ายเงินมาเอาไปมาไม่กี่เดือนนะฮะได้ยินข่าวว่าตำรวจไปไปทลายซะแล้วนะพอมาดูอีกทีหนึ่งอ๋อมันไม่ได้มีการเทรดจริงๆเขาทำห้องลับไว้นะฮะมีคอมพิวเตอร์ควบคุมนะการขึ้นลงของหุ้นนะขึ้นหุ้นขึ้นขึ้นลงช่วงไหนที่มีคนซื้อขึ้นขาขึ้นขาลงมากกว่าก็ตกกินอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย เนี่ยเราเราก็เลยมองว่าเออนะ ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้มันก็อันตรายเนาะทีนี้ Fingo มันเป็นเหมือนกันไหม Fingo เนี่ยนะครับเขามีสินค้าเป็นหมื่นกว่ารายการท่านก็สามารถเช็คได้เนาะอาจจะดูที่มาเลเซียที่สิงคโปร์นะครับเข้าไปดูใน แอปพลิเคชันของ Fingo ก็จะเห็นว่าจะมีสินค้าเยอะแยะมากมายนะครับที่เอามาเอามาไว้ในแอปของ Fingo เพราะฉะนั้น Fingo เนี่ยนะครับถึงแม้จะมีการรับสมัครเราเข้ามานะครับโดยการให้ซื้อสินค้า หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะฮะแล้วก็เอามาแบ่งเป็นคอมมิชชั่นเป็นโบนัสให้กับคนที่แนะนำและคนที่ train ให้เราก็เรียกเป็นค่าอบรมนี่นะครับ แต่ Fingo ไม่ได้เอาเงินก้อนนี้เลย ที่ทนายโอเห็นนะครับ จึงบอกว่ามันไม่ใช่โซ่ที่มันไม่ใช่โซ่หรือว่าลูกโซ่ที่มีปลายนะครับเพราะถ้าถ้าโซ่ที่มีปลายหมายถึงไปหาแล้วก็ไม่มีคนสมัครเข้ามาต่อเราก็เลยไม่มีเอาเงินคนใหม่มามาจ่ายคนเก่าไม่ได้แล้วก็เลยล้มกิจการกันไปแต่ Fingo ไม่ไม่ใช่อย่างนั้น Fingo เนี่ยนะครับ ถ้าเราสมัครเข้ามาเนาะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับขึ้นมาเป็นเขาเรียกเป็นร้านค้าปลีกหรือว่า พี เอส นะครับ Preferred Prefer เนี่ยนะ Preferred เอ่อ เอ่อ Shopper เนี่ยนะครับหรือว่า แนะนำผู้ซื้อหรือร้านค้าปลีกเนี่ยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเราได้สินค้ามาแล้วชุดหนึ่งนะราคาพันกว่าบาทแล้วนะครับก็คือเราไม่ได้เสียอะไรเราจ่ายไป หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า เราได้สินค้ามาได้ธุรกิจมานะแล้วก็ Fingo ก็ยังเอาเงินกำไรหรือต้นทุนตรงนี้เนี่ยนะครับเอามาจ่ายให้กับคนแนะนำเราอีกแปลว่า หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาททนายโอพูดง่ายๆเข้าใจง่ายก็คือ Fingo ไม่ได้เอาไปแม้แต่บาทเดียวท่านเชื่อไหมครับท่านลองไปดูในแผนการตลาดก็ได้ว่า Fingo เนี่ยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทของท่านนอกจากจะเอาสินค้าให้ท่านแล้วนะครับยังล้วงเงินตัวเองออกมาอีกนะครับเพราะเขาจ่ายจริงๆทั้งหมดประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับที่เอามาจ่ายให้กับค่าแนะนำสมาชิกให้กับเป็นโบนัสให้กับผู้ที่เขาแนะนำเรามานี่แหละครับนะแต่ Fingo ไม่ได้เลยนะครับแต่เขาไปได้อะไรรู้ไหมเขาไปได้จากการขายสินค้าหมื่นรายการของเขาคือพูดง่ายๆเงินก้อนนี้ถ้าเขาไม่ไม่เอามาจ่ายเราเนี่ยนะครับเขาก็ต้องเอาไปจ่ายให้กับใครรู้ไหมครับ YouTube Facebook นะ Google เพื่ออะไรครับเป็นค่าโฆษณาท่านรู้ไหมครับ Alibaba เองนะครับ Lazada เอง Shopee เองจ่ายโฆษณาปีหนึ่งเป็นสิบล้านล้านบาทนะครับในการจ่ายค่าโฆษณาเพื่อให้คนที่รู้จักเนี่ยนะครับในในทั่วระดับเอเชียเนี่ยนะเขาจ่ายกันตัวเลขเป็นประมาณนี้แต่ Fingo บอกว่าของเราไม่ทำอย่างนั้น นะเราเริ่มต้นนะครับ จากเงินของบริษัทนี่แหละครับเป็นคนจ่ายค่าโฆษณาให้กับสมาชิกในการชวนสมาชิกนะครับแล้วก็ ขายชุด ธุรกิจเนี่ยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็ยังจ่ายเงินตัวเองเพิ่มให้อีกเพราะฉะนั้นตรงนี้ Fingo ไม่ได้มีกำไรแม้แต่บาทเดียวและยังต้องควักทุนตัวเองมาให้อีก เปรียบเสมือนกับบริษัทประกันชีวิตนะฮะ หลายๆท่านอยู่ในห้องนี้อาจจะมีบางท่านนะทำธุรกิจประกันชีวิตเนาะตัวแทนมั่งเป็นผอเป็นผู้อำนวยการมั่งนะครับเคยทำนะอยู่ช่วงหนึ่งเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยนะก็เคยเป็นผู้อำนวยการในบริษัทประกันชีวิตนะครับอยู่สองบริษัทด้วยกันนะ ก็จะรู้ว่าเวลาที่บริษัทประกันเนี่ยนะขายประกันให้กับ ลูกค้าเนี่ยนะโดยตัวแทนเป็นเป็นผู้ที่ไปขายให้เนี่ยนะเปิดมาหนึ่งกรมธรรม์ลูกค้าจ่ายเงินมาหนึ่งร้อยบาทนะครับของปีแรกเนี่ยนะครับปีแรกที่ซื้อกรมธรรม์เข้ามาเนี่ยนะครับ บริษัทประกันจะต้องจ่ายให้นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบบาท ลูกค้าจ่ายมาร้อยนึงนะฮะแต่บริษัทจะต้องจ่ายให้กับตัวแทนเนี่ยนะค่าค่าตัวแทนไปขายเนี่ยนะฮะถึงหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับตั้งแต่ถึงระดับผู้อำนวยการฝ่ายขายเนี่ยนะครับ บริษัทประกันไม่ได้เงินจากปีแรกเลยนะครับแต่บริษัทประกันไปได้ตรงไหนครับเขามุ่งหวังไปได้ในปีต่อ นะปีสองปีสามปีสี่ถ้าท่านเป็นตัวแทนประกันท่านจะรู้ว่าคอมมิชชั่นในปีที่สองปีที่สามปีนี้จะลดลงเรื่อยๆฮะจาก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะลดลงมายี่สิบ สิบห้า สิบไปจนถึง สี่เปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ ไล่ไปอย่างนั้นไปตลอดจะเห็นว่าบริษัทประกันเขาไปเอาปีต่อครับ Fingo เหมือนกันครับ Fingo เนี่ยนะครับขายชุดสมัครก็จริงนะครับเอาสินค้าให้เราจริงเขาเพื่อที่จะเอาต้นทุนตรงนี้มาเป็นค่าโฆษณาไงครับแต่เขาไม่ไปโฆษณากับ YouTube ไม่ไปโฆษณากับ Google Facebook เขาเอามาจ้างให้กับ นักธุรกิจนะครับเป็นคนโฆษณาและเป็นคนชักชวนสมาชิกให้มาสมัครแอปกับเขาแล้วก็ขายสินค้าเป็นหมื่นเป็นแสนรายการตรงนั้นต่างหากนะคือแผนของเขานะครับเพราะฉะนั้น มาดูแล้วเนี่ยนะครับเขามีสินค้าจริงๆนะครับจึงไม่ไม่ใช่เรื่องของ แชร์ลูกโซ่หรือโซ่ไม่มีปลายนะทีนี้ถ้าถามท่านถามว่าเป็น เอ็ม แอล เอ็ม ไหม เอ็ม แอล เอ็ม มันต้องมียอดนะครับมียอด balance หรือมียอดในการรักษายอดรักษาตำแหน่งนะฮะนะถ้าไปวิเคราะห์ยิงไทยโอก็เคยทำนะเคยทำ เอ็ม วี เคยทำหลายบริษัทยกยก เอ็ม วี ขออนุญาตนะเอ่ยชื่อนะครับ เอ็ม วี ก็เป็นธุรกิจที่ดีนะครับธุรกิจก็ต้องชื่นชมเขานะครับก็ทำเพื่อคนในสังคมมากมายนะครับแต่ว่าทนายอาจจะไม่ประสบความสำเร็จในตรงนั้นนะครับ ดวงชะตาหรือชะตากรรมอาจจะให้มาประสบความสำเร็จใน Fingo เนาะนะ ในตำแหน่งต่างๆต้องมีการรักษาระดับตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นประกันไม่ว่าจะเป็น เอ เอ็ม ต่างๆที่จดทะเบียนลักษณะของ Multi Level Marketing ต้องไปจดกับสคบแต่ถ้าท่านไปเช็คกับสคบนะครับ Fingo จะไม่มีนะฮะ ไม่มีการจดทะเบียน เอ็ม แอล เอ็ม นะครับเพราะเขาไม่ได้ขายเขาไม่ได้ทำการตลาดแบบเครือข่ายหรือเป็นลักษณะของชั้นๆที่ท่านไปชวนชวนเนี่ย ท่านไม่ได้ชวนเข้ามาเป็นลักษณะของเครือข่ายเป็นชั้นนะครับท่านชวนเข้ามาเป็นลูกค้าประจำนะครับเป็นลูกค้าประจำร้านของท่านนะเดี๋ยวท่านมาดูในในใน ในรายละเอียดจะเห็นว่า ร้านลูกค้าของร้านใครก็ร้านมันนะครับเพียงแต่ว่าท่านสามารถขยายสาขาได้การขยายสาขาเป็นเรื่องปกติครับในการค้าขายปกตินะถ้าจะยกตัวอย่างให้ชัดเจนเนาะเอาอย่างสมมติว่าเราผมจะเปิดบริษัทค้าขายอะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมานะครับผมไปจ้างโรงงานผลิตสินค้ามานะครับแล้วก็กันกำไรให้โรงงานไปอ่ะสมมติผมเหลือกำไรอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสินค้าตัวนี้นะครับแต่ผมไม่ขายเองอ่ะผมไปหาร้านค้าส่งในตัวอำเภอ
Fingo.
ผมก็ส่งให้เขาครับผมกันกำไรไว้ห้าบาทผมส่งให้เขาสิบห้าบาทอย่างนี้นะสมมตินะสมมตินะแล้วร้านค้าส่งเนี่ยนะครับเขาก็ขายให้กับลูกค้าของเขาเขาได้กำไรสิบห้าบาทหรือถ้าผมขายเองผมก็ได้กำไรยี่สิบบาทแต่ร้านค้าส่งประจำตัวอำเภออาจจะไปขยายสาขาให้ร้านค้าปลีกในตัวในเมืองหมู่บ้าน ในหมู่บ้านนะเขาอาจจะส่งให้กับร้านค้าหมู่บ้าน สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้นะครับเขาก็เอาไว้ ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้นะ การค้าขายอะไรอย่างนี้เป็นการค้าขายปกติมากๆนะครับของของที่เราเห็นในสังคมแล้วทุกวันนี้ถ้าท่านไปร้านไปตามหมู่บ้านต่างๆชุมชนต่างๆท่านก็จะเห็นว่า เขาก็จะมีร้านค้าปลีกขายของขายแฟบขายสบู่อะไรต่างๆนะครับเขาไม่ได้มาสั่งที่โรงงานเองเขาก็ต้องซื้อจากร้านค้าส่งร้านค้าส่งก็ต้องมารับจากร้านค้าร้านค้าส่งประจำอำเภอ ร้านค้าประจำจังหวัดใช่ไหมครับจังหวัดถึงจะสั่งจากโรงงานจากบริษัทใหญ่อีกทีนึงก็จะแบ่งกำไรเป็นชั้นๆลงมานี่คือการค้าขายปกติไม่ใช่ เอ็ม แอล เอ็ม เพราะฉะนั้นร้านค้าเหล่านี้จึงไม่ต้องไปจดทะเบียนนะกับสคบนะครับไม่ต้องไปขออนุญาตเป็นลักษณะเครือข่ายนะไม่ต้องรักษายอดไม่ต้อง balance ยอดไม่ต้องมาขาซ้ายขาขวาอะไรสารพัดเหมือนที่เราเห็นไม่ต้องลงไปเป็นกี่ชั้นกี่ชั้นนั่นมัน เอ็ม แอล เอ็ม นะตัวนี้มันเป็นการค้าขายปกติเพียงแต่ยกขึ้นมาไว้ ทางออนไลน์แค่นั้นเองนะครับเป็นระบบทางออนไลน์นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของกฎหมายก็จึงไม่ไม่น่าห่วงอะไรละ